อ่ะเธอจะไปไหน เธอจะไปไหน ฮะ ออกเดินทางอีกแล้วสิ จะไปไหน โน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 มีจิ้งหรีดตรงนี้ค่ะทุกคน เออเขาไม่สนใจจิ้งหรีดเลยเนี่ยจิ้งหรีดค่ะทุกคนตัวเล็กๆนะ เนี่ยจิ้งหรีด นี่ค่ะจิ้งหรีดนะคะเขาไม่สนใจจิ้งหรีดอะทุกคน นะจ๊ะทำเฉยยังไม่สนใจดูดูหันหลัง หันข้างให้จิ้งหรีดด้วย นี่ดูเขาหันข้างให้จิ้งหรีดอะทุกคนเขาไม่สนใจจิ้งหรีดดูดูดูนี่เดี๋ยวจะเขี่ยจิ้งหรีดนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะกระโดดนะจ๊ะจิ้งหรีดนะเนี่ยไปแล้วเห็นไหมนะเขาไม่สนใจจิ้งหรีดจ้าทำไมอิ่มแล้วเหรอ เธออิ่มแล้วเหรอ ไม่สนใจจิ้งหรีดฮะหรือเธอไม่กินจิ้งหรีดเหรอ นี่ดูตาดูตาเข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 านี่นี่นะส่องใกล้ๆดิส่องใกล้ๆดิจ้าเอ๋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 โอ้ยไม่มีอะไรทำแล้วเรา นะส่องเขาใกล้ๆนี่ดูตาดูตาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านี่ตาเขานะจ๊ะนะจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋แค่นี้แหละ นะ ขอดูหน้าหน่อยนะ ขอดูหน้าหน่อยนะ แค่นี้พอละ โอเคนะ